ค่ะวันสบาย ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องพืชผักผลไม้ ดัชนีค่าน้ำตาลว่ามีต่ำหรือสูงยังไงค่ะ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้วันสบายด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้วันสบาย ก็จะมาเล่าว่าอันไหนมันสูงมันต่ำหรือว่าค่าดัชนีของผลพืชผักผลไม้ค่ะ อันนี้วันสบายได้มาจากโรงพยาบาลนะคะ วันสบายจะได้มาแชร์ให้เพื่อนๆที่คนที่เป็นเบาหวาน จะได้รู้ว่าพืชผักผลไม้ชนิดไหนมันมีค่าน้ำตาลเท่าไหร่นะคะ คือดัชนีของค่าน้ำตาลค่ะ เพื่อนๆเวลาทานเข้าไปหรือกินเข้าไปเนี่ยก็จะได้รู้ว่าอันไหนมันต่ำมันสูง จะได้ระวังสำหรับคนเป็นเบาหวานนะคะ คนไม่เป็นก็จะได้รู้ค่ะ ถ้ามันมีประโยชน์มากหรือน้อยก็อย่าลืมแชร์หรือไลค์หรือกดติดตามให้วันสบายด้วยค่ะ ก็มาดูกันนะคะ มันมี3ระดับค่ะ ก็มีระดับต่ำแล้วก็มีปานกลางแล้วก็ระดับสูงค่ะ ก็จะมาดูกันค่ะว่าระดับต่ำก็มี0ถึง54ค่ะ ก็จะมีไข่1ลูกก็ประมาณ0 1มีเท่ากับ0นะคะ ดัชนีค่าน้ำตาลนะคะ ไข่1ลูกนะ2ก็ครีม1ถ้วยค่ะ ก็เท่ากับ6อะค่ะ3บรอกโคลีนะคะบรอกโคลี1ถ้วยนะคะ ก็เท่ากับ10ค่ะ ก็4ค่ะวอลนัท1ถ้วยค่ะวอลนัท1ถ้วยก็15นะคะ5ค่ะ5ก็เชอร์รี่1ถ้วยนะคะ เท่ากับ12ค่ะ6ค่ะ6ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์1ถ้วยนะคะ22ค่ะ7นะคะส้มโอครึ่งลูกนะคะ25ค่ะ8นะคะโยเกิร์ตไม่ใส่น้ำตาลนะคะโยเกิร์ตไม่ใส่น้ำตาลนะคะ23นะคะ เท่ากับ23นะคะ9ค่ะ เนยถั่ว1ถ้วยนะคะ31ค่ะ10นะคะแอปเปิ้ล1ลูกนะคะ38ค่ะ11นะคะองุ่นเขียวก็เท่ากับ40ค่ะ12กล้วยนะคะเท่ากับ52ค่ะ3นะคะสปาเกตตี้1ถ้วย42ค่ะ14นะคะน้ำสับปะรด8ออนซ์นะคะเท่ากับ46ค่ะ15ค่ะแครอทใหญ่1ชิ้นนะคะเท่ากับ47ค่ะ16ส้มขนาดกลาง1ลูกนะคะเท่ากับ48ค่ะ17นะคะถั่ว1ถ้วยนะคะเท่ากับ54ค่ะ18นะคะแอปเปิลลูกเล็กนะคะ33ค่ะเท่ากับ33ค่ะ ตอนนี้มาดูดัชนีน้ำตาลปานกลางนะคะค่าน้ำตาลปานกลางนะคะ ก็55ถึง69นะคะ ก็จะมี 1ค่ะข้าวกล้อง1ถ้วยนะคะ55ค่ะเท่ากับ55นะคะ2ค่ะน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะนะคะเท่ากับ55ค่ะ3ค่ะข้าวโอ๊ต1ถ้วยนะคะเท่ากับ58ค่ะ4นะคะมักกะโรนี และชีสนะคะ มักกะโรนีและชีสนะคะ เท่ากับ64ค่ะ5นะคะข้าวขาว1ถ้วยนะคะ เท่ากับ64ค่ะ ค่ะอันนี้ก็มาดูระดับ ดัชนีน้ำตาล สูงนะคะก็จะมี70ถึง100นะคะ1ค่ะขนมปัง1ชิ้นนะคะเท่ากับ70นะคะ2ค่ะข้าวโพด คั่ว2ถ้วยนะคะ7เท่ากับ72นะคะ3ค่ะขนมเค้ก ที่ทำจากข้าวนะคะเท่ากับ78ค่ะ4นะคะน้ำมัน4นะคะ มันบดอบนะคะ85นะคะเท่ากับ85นะคะ5ค่ะธัญพืช ข้าวโพดนะคะ92ค่ะโทษค่ะ ธัญพืชข้าวโพดนะคะ92ค่ะ6ค่ะน้ำตาลกลูโคส50กรัมนะคะ100ค่ะเท่ากับ100นะคะน้ำตาล ก็ลูกอมทั่วไปหรือว่าพวกช็อกโกแลตต่างๆนะคะลองวันสบายลอง ทดลองดูแล้วค่ะแล้วก็ประมาณ3เม็ดนะคะวันสบายเจาะดูนะเจาะก่อนเจาะหลังเนี่ย ก็คร่าวๆประเมินก็90ค่ะ ก็ลูกอมก็เยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะถ้าคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วันสบายนะคะเผื่อเป็นประโยชน์แต่เพื่อนๆคนที่เป็นเบาหวานนะคะจะได้ มีประโยชน์นะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์ติดตามมา แล้วก็ เป็นกำลังใจให้วันสบายนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ